มา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็เรามาดูหุ่นกันก่อนที่จะไป mission ต่อไป ผมจะใช้ setup เดิมเลยนะ ปืน plasma laser plasma ก็เหมือนแล้วก็อันนี้เป็น assault damage มันจะได้คนละ type กันนะ missile ยิงขึ้นข้างบนแล้วค่อยเลี้ยวเข้าไปหาคือยิงขึ้นก่อน ส่วนอันนี้ก็เป็น plasma missile คน damage คนละ type กันเหมือนเดิม หัวใช้ตัวนี้ stat มันดีกว่า ส่วนตัวผมกลับมาใช้ตัวเดิมครับ กับใช้อันเดิมอันนี้มันรู้สึกว่า หนักไปนิดนึง ดูตันๆไปหน่อย visual ล้วนๆเน้นสวย แขนเปลี่ยนแล้ว มาเน้นไฟ R Special เยอะขึ้นเห็นไหม ได้ stat เยอะ ขากลับมาใช้ตัวนี้ฮะแล้วน้ำหนักได้เยอะขึ้น พอเปลี่ยนกลับเนี่ยเห็นว่า current load เกินเลย เจ็ตเอามาใช้กับอันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า เกมที่แล้วเราต้องขึ้นที่สูงเนาะเกมนี้ไม่ต้องพอเกมนี้ไม่ต้องก็ เดี๋ยวกลับมาใช้อันเร็วๆอันนี้ อันนี้อันเร็วๆ อันนี้คือไม่ได้เน้นบินขึ้นที่สูงครับ ขึ้นได้ขึ้นหลบ missile อะไรขึ้นได้ผมว่า แต่ข้างล่างจะค่อนข้างรวดเร็วมากแต่จริงๆอันนี้ก็สมดุลนี้นะให้ลองใช้อันนี้ไปก่อนละกันถ้าไม่ไหวค่อยมา จูนใหม่ค่อยมา fitting ใหม่ โอเคอันนี้ก็ combo กับปืนที่เราใช้ medium range เปลี่ยนตอนแรกผมใช้อันใหญ่ ใช้มิงตัก ใหญ่มากแล้วก็หนักมากเราลองมาใช้อันที่พอดีพอดีแล้วกันไม่ใช่แบบ ใหญ่ดีที่สุดเล็กดีที่สุดมันเขาเรียกว่าพอดีกับ fitting ของเราครับไปลุยเลย
Your objective is to take the Liberation Front Fortress, the Wall.
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ มือใหม่ แต่พยายาม
Show them your worth for credits, 621.
หมายถึงมือใหม่กับเกมแนวนี้ไม่เคยเป็นลูกค้าเขามาก่อนนะผมเคยพยายามจะเป็น แล้วเหมือนเขาบอกว่า ยังไม่ถึงเวลาคุณ
Main system activating combat mode.
Demon's Souls Remaster ผมจำได้เลย ไปครับ ไม่มีเพื่อนมาแล้ววะ
Commence mission. We'll start by clearing the way for Arquebus.
ตายกี่ตัวดีนี่
Take out the Gatling cannons protecting the city, and the Baus Tetrapod MT further in.
อุ้ย โดนล็อกโดนล็อก
There's heavy fire coming from up top.
เฮ้ย
621,
เฮ้ย
keep an eye out for cover.
เวลาโดนปิ๊งปิ๊งอะฮะให้อย่าอยู่กับที่
Never climb the wall, corporation
เสียเลือดละ เฮ้ยนั่นไง นั่นไง
AP
แป๊บหนึ่ง
50%.
อันนี้อาจจะแค่ warm
AP at 30%.
โอ้โห missile จริงๆ missile มันไม่ถึกเลยเว้ยมันแค่น่ารำคาญ เฮ้ยแล้วมีเรื่อยๆป่ะ โอ้โหมันเป็น 2-3 ชั้นนะครับ ว่าต้องเติมเลือดแล้วแหละ
Two repair kits remaining.
มันไม่มีเลือดให้เติมระหว่างชั้นด้วยนะ นี่อะไร อันนี้ก็ไม่ค่อยถึกครับเป็น Gatling เป็น Gatling ที่ข้างหน้
Gatling cannons destroyed.
ามี โล่เฮ้ย
The friendly MT squad will take care of the city.
โอ้ เกือบ
You take care of the Baus Tetrapod MT-621.
โอ้เห็นเลเซอร์อะไรแดงๆไม่ค่อย work ว่ะมัน เสียเลือดเยอะไปหน่อย
One repair kit.
อะไร โดนละ ใจเย็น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  หมายถึงมันนะใจเย็นใจเย็นกับกูน้อย โอ้ โดนว่ะโดนทุกดอกว่ะ ไม่ work
AP at 50%.
โอเคอันนี้ mini boss เหรอ หรือบอสใหญ่ป่ะแต่เลือดจะหมดแล้วครับไม่
Baus Tetrapod MT eliminated.
work เลย
That significantly reduces the threat in the city.
มีลิฟต์ให้ขึ้นตรงนี้ครับ
Access the bulkhead and break into the wall.
<laughs> อะไรวะเนี่ย ไปเลยไปเลยไม่ต้องฆ่าหมด ไม่มีเลือดให้เติม
Confirmed.
แล้วฮะ
You're inside the wall.
ชีวิต บัดซบแล้วตอนนี้
Be prepared for close quarters combat.
โอ้ my god อะไรกันครับนี่
Do you read me? This is V4 Rusty. You're fast. Guess you're sharper than they say.
ไม่เป็นไร
I'll have to step up my own game.
ไป ให้ถึง checkpoint ก่อน
A numbered Vesper is an elite.
เนี่ย
But remember, even Balaam couldn't crack the wall. Don't count on it too much.
เฮ้ยนึกว่าตายไปแล้วนะใจ หลอน Enemy Archer รู้สึกว่าบินอยู่ข้างบนน่ะจะทำให้มัน target เรายากขึ้นรู้สึกไปเอง รู้สึกไปเอง ฮึบ ไม่ใช่ missile เลย เป็นคนชอบกลัว missile หมดเว้ยโรคจิต ใช้ไป ตายตอนเพราะตอนนี้พลังชีวิตเราจะหมดแล้ว
There should be a lift nearby. The target is close.
กระสุนมือซ้ายก็จะหมดยิงไม่หยุดเลยฮะ วันนี้ดูเหมือนแบบ เล่นแบบไม่ค่อยมีสติว่ะ
621. I've dispatched a supply Sherpa.
ไปครับ
Make sure you resupply.
เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย resupply ได้ เติมเลือดได้ปะ เติมเลือดได้ปะ โอ้โห ฉ่ำครับ very good เอาว่ะ น่าตรงนี้น่าจะเป็นจุด checkpoint แล้วครับแสดงว่าบอสแล้ว ถ้าพื้นที่ใหญ่ๆ กว้างๆ แม่งบอสชัวร์ ชัดเลย ใครอะ พวกเราหรือพวกมัน
You must be Raven.
น้อยน่าจะเป็นเรเวนนะไหนคือเรเวนสินะ
One of the infamous handler Walter's hounds.
อ่าฮะ น่าจะพวกเรา เพราะมาคุยดี แต่เนี่ยไม่น่าใช่พวกเรา เพราะ
Interesting.
น่าสนใจ
You ready to climb the wall?
นายพร้อมที่จะปีนกำแพงหรือยัง
That's the Juggernaut, heavy mobile cannon.
เฮ้ย
I wouldn't recommend taking it head on.
เค เกือบ แล้วเกือบแล้ว
It won't be able to keep up with Steel Haze. I'll distract it while you hit its blind spot.
ข้างหน้ามีโล่แน่เลย ใช่ปะ เหมือนมีโล่ ยิงข้างหลังนะไปยิงข้างหลังนี่ เรามีทรายที่ยิงจากข้างบนมาถือว่าตอบโจทย์เลย พยายามไปข้างหลังครับ
Watch out, it's coming.
เนี่ยเพื่อนเราก็พยายามไปช่วยยิงข้างหลัง
That's the stuff.
อ้อมไปยิงข้างหลัง
Walter knows how to pick 'em.
เอาว่ะครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่เป้าหวา
Understood.
อุ้ย
Raven, I just got an update from Snail at command.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูดูอุปจะ ปะเฮ้ย
We've got enemy reinforcements incoming. If I don't intercept them, we're both toast.
เพื่อนไปไหน เพื่อน เพื่อน เพื่อนทิ้งเรา ไปแล้ว
I hate to leave you like this, but you'll have to finish without me. It's gone.
โอ้เพื่อนอย่าเพิ่งทิ้ง เรา
So much for our decoy.
มันทิ้งไปแล้ววะ เออเดี๋ยว เราต้องโชว์แล้ววะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวางระเบิดข้างล่างวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
AP at
เติมเลือดก่อน
50%.
อุ้ยโดนไม่พ้นไม่พ้น บินไม่พ้นแจ้
AP at 30%.
อ่ะ พยายามจะยิงจากข้างบนเพื่อให้มันไปโดนข้างหลัง ไม่รู้ เห็นปะ แล้วก็อ้อมไปยิงข้างหลังยิงจากข้างบนครับ เฮ้ย
P at 50%.
ไปบิน
Left hand ammunition at 50%.
วู้ ไปปึ๊บ อีกนิดเดียวเพื่อนนายทำได้ สีส้มเน่าของเรา โอ้โหมันไม่ยอมหันหลังให้เลยวะ มันขึ้น
Right shoulder ammunition.
เรียบร้อย เฮ้ยวันนี้ไม่ตายครับ จบเร็วเลย10 นาที
Confirmed. Juggernaut destroyed. Operation Wall Climber is a success.
ปฏิบัติการปีนกำแพง
Pilot, Rusty. It seems he knew who you really are.
สำเร็จ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
I've taken that contingency into account.
เรียบร้อยแล้วเจอกัน นะครับ Armored Core 6 เกรด B เลยว่ะเรียนดีอยู่ดีก็เรียนดีเลย